ยังกูเหลือ
ไม่ตั้งที่สอนบ่
สองหน่วยเดี๋ยวกูได้ของกิน
ใส่สองเลย ใส่เข้าไปใส่เข้าไปในข้าง
อ๋อก็มันบ่พอท่อน
ถึงเนี่ยง่ายก็เทน้ำกินมันกินเลย ถอดเสื้อด้วย
เอาไปต่ำคุณกลับขึ้นมาเลย
กลับมางานแข่งกูเดี๋ยว
โอ้บ่มีท้อนบ่มีแรง
อืมมันบ่ควันเด้
บ่มีแรง
ไม่ว่าเจ้าเนาะ
สองก็ท้อนสามสิบแปดเลย เรื่องสองบาทเนาะ
โอ้โห แม่
เจ้าดำ
ลูกนี้มันเหน่งเลยเนี่ย
เจ้าบ่ต้องย่านดอกนะจานคู่ของไอ้แค่นั้นน่ะบ่ทันโดนเขากับเพศ
มาเอาแท้เลย
ย่ามเลยนะ
เอาแท้นะ
นั่งบ่
เอาไปเอาแท้ดิ ที่สอนบอยดิ
โอ้ยมวยตัวนี้มาผมเนี่ย
ไม่วะ
น้ำเงินนั่นละน้ำเงินนั่นละใส่เลียดใส่น้ำเงินนั่นละ
ไม่ตาจะจบอย่างมั้ย
มึงมันนะก็ยาวนะ
หามาได้มีเดียว
เบิ่งเลี้ยงไม่ดีเบิ่งเลี้ยงไม่ดี
อาทิตย์นี้ได้นิดเดียวทำอะไรอยู่
ร้านเจ้าขายนี่เป็นบอร้าน
ดำอีกแล้ว
จบคนละร้อยแล้ว
เหลืองบ่
บ่าโอ้บ่าซื้อของตลาด
มันจะร้านแบบน้อย
ให้เขาสองสองอาทิตย์กันนะ
เหลืองกับบ่ตายนะ
สาม
เมื่อเมื่อคนโอนอัวไปโอนอัวมากูตั้งค่ากูตั้งเกมมันเลยได้ขึ้นมาร้อยแปดสิบ
อุ่นหัวสิ
โอนอัวอยู่
แกอุ่นอัววะ
แกโอนอัวด้วย
ใส่เลย
เออ
เราไปขายไม่กี่คนนะบอกเออแล้วไปไปขาย เมื่อยนะคนเมื่อยไม่เมื่อยแล้วเราแล้วก็กินเลยไป
สาวกูถีบไปแล้ว
มึงก็ถือขึ้นมึงก็มึงถือขึ้นมาลงเดี๋ยวมึงกัน
โอ้ยทำไม เป็นยกกันที่ตายแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัว
ไปกินที่ห้องเลย
สาวกูถีบไปแล้ว มันอาบใจวะ
ลงไม่ต้องไป
หัวเจ้าด้วย
ติมใบดำนี่
ก็ได้มันอยู่ดีแล้วอยู่มันสูงแม่น
สาม
เออบ่ได้ใส่เลย เฮ้ยมึงเอาแท้นักก็กูมาสามหน่วยนั่นน่ะกูกันแล้วเด้อเมื่อกี้เนี่ย
เอาบ้านสนุกตัว
ขนาดกันยังบ่อยู่อยู่ว่ะ
โอ้ยมันแทงต่อ โอ้ยจะมันว่าอย่างวะ
ขนาดกันยังบ่อยู่อยู่ว่ะ
เห็นไหมน้อย
อ่อนเลย
ต่อเขายังอยู่
พัทยาสิเนี่ย
ยังมีขี้ได้อะ
มันมาบ่ได้ โอ้ยคือบ่เป็น โอ้ย เหลือสองแต้มแล้วน่ะ พวกเรามันเผา
มันไม่จ่ายเนี่ย
ป่าพุทธมาด้วย
มันไม่เกี่ยวกับแต้มแต้มเดียว
แต้มเดียว
โอ้โห
ผมแต้มเดียว
อันนี้นะแกง แทงถึงไว้เขาคนละไม้แทงเขาอ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
โต้เมา
แม่ลูกหัวออกไปเลยแม่น่ะ
ลบเท
ระเบิดตุ้มไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสอง
แค่ถือจุมัน
แทงชงจริงนะบอกคิดสองมันจมมงมงม
เจ็บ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 
มนมันที่มนว่ะ
โอ้ยมันได้ลูกเดียวนึงนะ
ว่าได้ลูกชงจริงน่ะ
คนเราต้องไปลูกอื่นหรอกแกมันลงสักวัน
มันดับแล้ว ไม่ถึงไม่ถึง ได้แต่เหลืองละ
แต้มลงกันสักก่อน
นี่ใส่กระต่ายโลด
เนี่ยคือว่าเฉียดกู
ไปถึงไหม
มันมากินดำ
ดำดำดำ
เยี่ยม
สี่เมตรแล้ว
เก้า
สองนี่หว่า
เด็กอยู่ครับแต่บัดโดนสนุกกระป๋องนี่เกือบนี้
กุ้งดิ้นแน่น
เก้าก็เก้าบ่
วางไม้ตัวไปช่วย
เออ
ไหมอ่ะ
ไม่ปักซ้ำเหมือนกัน
โอ้
กูตั้งจุดเดียวไหมปัก
บ่ล่ะก็ตั้งใจว่าพุ่นละว่ามันแจ้งไง
เฮ้ย
ไอ้ว่ามันแจ้งไง
เย้เย้
ยังไงยังไงเจ็บเลยเนาะโอ้ยแค่นี้ลงเฉย
เออใช่อยู่เว้ยฮะ ตายเว้ย
มันก็จุดเหลืองอะตรงนี้กูไป
บ่ละเรื่องจริงนะอีกทีนึงกูน่าเจ้าน่ะ
เหลืองไหน
ภูเขาขาวนี่จุดเดืองนะ
นั่นล่ะจุดเหลืองนะมันก็ตั้งนั่นล่ะว่ากินเนี่ยมันไปจังคุณเองเลยเนี่ย
ร่วงอย่างเงี้ยนะกินน่ะ ใส่ย้อนอยากคู่ขาวกินก็ได้
เจ็บเลยดำ
จุดเหลือง
พวกเนี่ย
เดินไปถึงตรง
ตั้งสิบ่ซักอันนี้ก็ได้เนี่ยตั้งเข้ามา
เขา
โอ้โห
จุดเหลืองได้บัตร คุณเห็นได้ครับ
ถึงละเนี่ย
เฮ็ดให้เขาเบิ่ง
เจ๊ โอ้ ว่าเราเรียกเครื่องไว้แล้วดิ
ว่าแล้วเห็น
โอ้มันกูอีก
ลงไปแล้วกัน เจ็บ ติดเกินไป
ตั้งแต่ตั้งแต่เจ๊ เบิดแล้วเนี่ย สิมาบอกพี่มันแทงมันลงแล้วนะเมื่อกี้นี่นะ ไอ้ยาคอเลยนะ
มวยมวยตื่นใหม่ผมก็มีแต้มเดียวนึงว่ะ ผลสุดท้ายก็จอยเจ้าคือก่อน
ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยอ่อนแท้
แทงก่อน
แต่กุ้งนะน่าจะผมสับไปก่อนนะเมื่อกี้นี่ เสียเยอะเกินนะ โอ้โห เออเขาเสียบ
เรียกเฮ้ยพี่ลูกแก
เหลี่ยม
ฮะ
สองลูกอาจารย์ชิงจัง
แต่ว่าข่อยเที่ยงซอกเมื่อกี้นี่มันง่ายอยู่ มันหนักข่อยนะไปอันติดสิ่งบดข่าวเว้าแตะบกวน เว้าแตะบกวนว่าบกวนเอาอัน เอาขาวไปไว้สิ่ง
ไก่มันก็แม่นเลยวะ
โอ้โห
มาไงนะสไนเปอร์ลูกไก่
ต้องส่ง ส่ง
จริงเหรอ
มา โอ้ยเห็นว่ามามาน่ะ แย่งทุนดำเด้อ ว่า ทุนดำเด้
เละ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 
เรื่องลูกผมดี
เรียกไปสาระคือคือ
โต๊ะลงไม่ได้ ขึ้นงอหรอเว้ยตัวนี้
เฮ้ยลงแล้วนะ
ไปก่อนเอาไปก่อน
ลงแล้ว
เอาไว้พี่ตกโอ้ยมูได้ไหม
มันลงแล้วนะสิเพมันเอาไว้อีก
เฝ้าลงแล้วว่ะ โอ้ยลูกพี่ตบเลยกับเว้ย
ราชิมูนั่นบ้านบ่ทิศ
ผลสุดท้ายจอยแข็งยังวะ
ทางนั้นจุดสิปั่นพูด
เออปั่นถ้าพูดกันนะทางนั่นน่ะ
เสร็จที่เก่าเนี่ย
ปั่นกันไปเที่ยนึงแล้วนะ
ลงมาใหม่แล้วดิ ลูกพี่มาเฮ็ดเฮ็ดให้ระแวงแล้ว
เสียบ
เพื่อนเอา ตัวถือ มา เอาเลย
อ้าวลูกดีจังเลย นี่ก็ส่งมาหลัดกลุ่มนะวะ
รับบาทพวกไหนสามร้อย
ฮะ
สามร้อยแล้ววะอันนี้บัตรยา
นี่เตียงน้
พี่หาเก็บ
ตัวสาว
ำนี่ก็แทงเนาะนั่น
เสียกันเสียกันเก็บพี่ละ
ขาว
นี่ก็ได้ ขี้โกงเนี่ย
เห็นลูกเนาะ
ยังวยแพ้ผู้อีกก่อนยังวยอีกรอบก่อนแล้วก็กลับมาพี่อีกเลย
เข้าเหลือสองเลย
เอาเปล่าเลย
ไม่ได้ทิ้งหรอก
กินข้าวหลามไม่ได้
บอกลุงด้วยบอกลุง
ทิ้งข้าวหลามเดียวอ่ะ
ไม่ใส่
เนี่ยโอ้โห
บอกลุง
ว้ายตัวเดียว
ข้าวหลามไม่ดีเลย
อ้าวไม่ลงถึงดำ
เข้าไป
เช็ดเช็ดเช็ดผู้นี้เรียนมาหาเช็ดคู่เลย เช็ดคู่เลยแค่ลงก่อน
ลูกเป็นเท่าไหร่
สี่สิบสี่นะ สี่แต้ม
เป็นมวยแล้วบริยาต
บ่ต้องไปเขียนหรอก
อันนี้
โอ้ยไปแล้ว
ไปแส
โอ้ยกูได้เทคไปอย่างแล้ววันนี้
สอนให้มันเศร้าเถอะว่ะ
เอาหนีอวยไปอวยไม้อยู่บนแทงเถื่อนอ่ะ
ผู้ใดแล้วอีกว่า เก่งเนี่ย
เป็นคนมือเป็นมือ
ขาวจะเตะดำลงไป ว่าขาวจะเตะดำลงอะไรเงี้ย
บิ๊กกระแพ้มันแล้วดิผมแพ้มันแล้ว
อย่างนี้เนาะ ปลาตัวลงปลาตัวลงขาดเนาะ ปลาตัวลงแล้วอ้าวปลาไว้
เฮ้ยเสียบเลย
เสียบ
แม่งก็เลยปวดนะ
นี่
นี่บ่
บินสิบิน
พอใจได้เลย
เฮ้ยคุณครูนะครับ
มวยมันบอกอยู่จ่ายพวกเรา
โอ้ยกูลุกกันแท่งไม่ก็แล้วมันกวนกูเพิ่งกินเนี่ย
ลงแล้วลงแล้ว
บ่ได้ใส่บ่ได้เขือบ่ได้เคได้กวน
นะ
โอ้ เออใส่จักหน่อยได้ไหม เฮ็ดเขาเสียหลักแล้วนะมาทำเขาตืมอีกนี่มันเอาหนักหนาอีกไม่ไหวว่ะ ไม่เฮ็ดเขาเสียหลักเหรอ
เอาก็ได้มากับการ
ไม่เห็นแดดเลยนี่น่ะ
มึงก็กูว่าอยู่มึงก็บ่แทง
ไม่เห็นแดดนี่นี่
เห็นแล้วบอก
กูว่าอยู่มึงก็บ่แทงมา เออ
ตายด้วยลูกเนี่ย
เขาดูแลจะภูขาเว้ย
เนี่ยที่ข่อยแทงเปิดแทงมัน
เนาะมันตายตรงนี้เนาะ
ให้เห็นรถเต้าความอาทิตย์
เงินพี่นะซื้อเนี่ย
เส้นดำนี่นะ
เงินเงินเหลืองขาวเปี้ยทุ่งกลางเนี่ย
เบิดแล้ว
เงินก็สวยตรงนี้น่ะ
ใส่ที่มือดีพอ ลูกนี่หรอ
บ่ได้ย่านนะพวก
โบแม่นบ่ได้
ญาติที่มาแทงมันมา
เสียบ
ย่านนะ
กันดี
มัดคอมเมนต์มันนี่นะเรื่องเอาฝักว่า
พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขาวโยนแล้วเนี่ย
พันละพันละพันละ
เออเดี๋ยวมาต้มซอยอ่ะ
ทำบาปไปเยอะนะนรกก็ยังไม่อยากได้มึง
เดี๋ยวได้สูเลยนี่สูน่ะ
ตัวโตแล้ว
โน่นจะเสียวที่ไหนแล้วเป็นจิตชมพูนะ
โอ้โห ถ้าง่ายก็ไม่อยากเอาได้เลยควรไว้ไม่เสียบซะเดี๋ยว
ไปเรื่อยเหรอ
เดี๋ยวเสียบตามลงไป
โอ้ยไปไปเรื่อยๆก่อนไงไม่เอาลูกล่างเหรอให้ลูกล่างนะเนี่ย
คนละสองร้อยเลยนี่ก็พยาจารย์ใกล้ฮอดเทือนเลยพยายเฮาเดี๋ยวเช้าหนึงก็ฮอดเทือนละ
สีไม่ค่ะสีไม่
มึงเบิ่งกันยังขาดทุนเนาะขาดข้าวก๋วยเตี๋ยว
ได้ไปเยอะ
โอ้
ไปได้ไม่เดียวเลย
ยากไรบอกกูกูบริการมันซื้อนะ
เจ้าดี
อะไรตบหลังมึงแล้วกินเนี่ยแย่ไปตบหลังนี้เสื้อนะเฮ้ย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 
ลูกกลางมา
ตัวนั้นก็ได้หลาย
เจ้าของ
ไปเลยไปเลยเลย
โอ้ยมีหนามีบาก
ไปลงเลย
โอ้ยเขามันไม่กิน
เนี่ยมันลงแล้วนะ
เออมาไปใส่เลย
มันบ่เกี่ยวจะทำกินได้มันได้ได้นี่ถ้ามึงแก่ใจไปตรงนั้น
ต้นมันอย่างนี้กินเขาเบ้อหน่อยแรงมากก็เนี่ยนะ
แล้วบอกแล้วบอก
กันแล้วนะกันไม่
เส้นเลือดเดียวเลย
เจ้าอยากซื้ออะไร
เรียนร่มมือร่มตาม
ต้องลงความคิดนี่
เออเรียบเรียบกันนะ
กันน้องที่ดีเด้อเจ้าล่ะ
เออ
สาวเด้อกันไม่
ไปซีหน่อยก็เนี่ย
หนาแน่ดี
เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวก็ต้องเอาเศร้า
ต้องเอา
อันหน่อยแล้วมัน
เออ
เว้ยมันอยู่แล้วเม็ดเดียวเลย
ดิลงมาจ่อไว้เขา
เลยก็เลี้ยงไปหาเลี้ยงดีเลยลูกพี่
นวดเขาก็นักเปีย
ดิอ่าแล้วกันเอ้ยขี่มือหย่อนเหรอไอ้เฮ้ยซะได้แต่ละลูกแต่ละลูกก็อุบาท
โอ้ยโอ้ยมาอยู่สิ
ได้แต่ละลูกก็อุบาทพูด
จำพูลงเนี่ยไหนพอ
เออแทงไกลเขาไว้สู้เลย
เฮ้ย
โอ้มึงจะเอาบทสู้อันพุ่น
โอ้เกือบเนาได้สาวนึง
เหลืองนั่นแหละ
เกิดมันก็เปลี่ยน
ไหนเนี่ย
อยากไปก็ไม่เปลี่ยนเนี่ยเฮ็ดเด้อเซ็กซี่หาหน่อยเด้อ แรงลูกพี่แรงลูกกันเด้อ
เฮ้ย
สี่หาหน่อย
โอ้ย
ว่าบ่บ่มันต้นหน่อยแต้มสองแต้มนึงลง
อนาคต
โอ้แม่น
มันนี่เด้อมันสิไปตำขาก่อน เด้อ ยุดด้วยนั่นถอยมากินถอยเบิ้ลเอาเลยต้อง
เอ้
โอ้ยไงก็บอกปั่นคนนะเจ้าเนาะ
เลี้ยงโดนโพด
เบิ้ลเอา
โอ้แม่นโพดทุนหัว
รอแล้วเนี่ย
เปิ้งเปิ้ง ไอ้เที่ยวอันนั้นตีกันเนี่ยเนี่ย ว่าเที่ยวสามพันสองพันแปดเนี่ย เออบอกกันเบอร์สองพันแปดทำไมเที่ยว
เก่งเก่งเด้อคิ้วน่ะ
เท่าไหร่ละ
คิ้วต่อไปอีก
เอาคิวครับ
โอ้ยนะ
หนาวเนาะ
โอ้ยนี่ก็ตั้งแม่นว่ะ มันมาดีว่ะ
สู้มันบอกต่อไป
มาดีมาดีมือเนี่ย
ไม่ได้ช่วยประกาศ
เออบอกไปกินบัตรของท่านนะ
หนามีบัตรเลยให้มาสองแต้มอยู่ เห็นเลย
ไอ้สองแต้มแล้วก็บอก
เอาเทิด
เราเรียกมานอกกันกับบัตรท่าน
แกไว้เอา เลยแล้วล่ะ
ตัวย่างขาวคุณ
แกก็รุ่นเนี่ย
หาซ้
เดี๋ยวยังไหนนะ
ำเนาะ ไม่อยาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออไอ้เจ้ามัน เออจังว่าแล้ว ต่างคนนั้นมันยังได้
ตะกี้ผมไม่เคยกล้าเก็บเลยเลยหลังๆมันมีแต่คนเก็บเลย
เหลือว่าหมู
เสร็จคัก
ที่ว่าเอาก็ว่า
บางนี่ก็บ่เสร็จบางนี่
ที่ว่าเอาก็ว่าเอาเลยเนี่ย
ใส่ฮอดแผ่นสามบ่ได้บอก
แผ่นสามนะอ๋อ
แผ่นสี่มาเฮาน่ะ โอ้ตั้งช่วยดอกกูเบิ่งแล้วเกมนี้ตั้งช่วย
แสนสาม
สองเม็ดนึงสองเม็ดนึง
เกมหน้ายังอัดเฮานะ
เบิดสองร้อยละ
เกมหน้ายังอัดเกมหน้า
เบิดทุกคนน่ะแล้วกูได้เงินอยู่ใส่แม่นก็เบิดทุก
เก็บ เก็บนี่มันสองสามร้อยแล้วไป
ซื้อบัตรแบบ
มาเกี่ยวนี้
วางเด้อ
แย่งกัน
แต้มเดียวแบบ
แค่เก่งเลยสิบกว่านาทีนะ
ดีสู้มันต่อไปนั่น
ก็ซื้อแล้วเอา
ดีกิน
น้ำน้ำน้
ให้สู้มันออก ต่อหมู่เบิด
แฟนดับ
อะไรแนะนำ
คุณผู้มาแล้วในใจสิต่อเบิดทุกคน
ครับ
อืมมีลงกันดีแล้วของแก
ค่าเข็มไว้เขาว่าน่ะ
เฮ้ย
เสียบให้มันเห็นเสียบมันเห็น
เกี่ยมอยู่
เสียบให้มันเห็นโชค
เวลาถ้าแก่นมาเวลา
หนา อันดิ อืมตอนนี้หอดทุนอยู่นี่
ยิงรถยิงรถ กูเจ๊งร้องไปเดียวไหน เจ๊งหลายคน
เห็นแล้วเห็นตังค์แล้ว เห็นตังค์นี่เห็นตังค์นี่ถุง
มันลูกชิ่งอยู่
โอเคละ
ไปไหมฮะ
เรียนซ่าเนี่ย
เฝ้าไว้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว